อ้าย990หรือเปล่าบอกไปเลย700เออ990ป่ะบอกคือเร็วกว่าโอน990 บาทส่งฟรีเก็บปลายทาง140 บาท ลูกค้าสนับสนุนเก็บปลายทาง
ถูก ครับ
รบกวนลดให้หน่อยได้ไหมคะพอดีเห็นเสื้อที่แน่ชัดของ
ใดๆก็แล้วแต่ ทุกสิ่งทุกอย่าง คนเฮามันหูอยู่แก่ใจของตนเองหมดละ
อะไรนั่น
อะไรที่มัน ถูกมันไม่ถูกมันใช่มันไม่ใช่
หยุด
มันไม่มีใครนอกจากคนที่จะเชื่อตัวเองถ้าคนเชื่อตัวเองเขาจะ ไม่มีวันที่จะยอมรับตัวเองแล้วจะแก้ไขอะไรไม่ได้ในจุดที่ คนอื่นมองว่ามันไม่ใช่ แต่ถ้าเขาเชื่อตัวเองเขาจะไม่รู้ว่าตัวเอง ผิดอย่างเช่นคนที่มากล่าวหาเราเนี่ย เขาไม่ยอมรับ ตัวเองว่าสิ่งที่เขาพูดมันเป็นมลพิษมันเป็นสิ่งที่ไม่ดี เขาก็จะพอเขาไม่รู้ตัวว่าเขาคิดผิดพูดผิดทำผิด มันก็จะติดนิสัยเขาไปแบบนี้ และแน่นอนที่สุดมันจะเกิดโทษกับตัวเขาเองเพราะว่าเขาไปอยู่ที่ไหนเขาก็จะเจอ พอเขาไปสาดสิ่งที่ลบๆให้คนอื่นสิ่งลบๆมันสะท้อนมาหาตัวเองอยู่แล้วครับ 100% เราไม่ต้องไป ยินดีเขาไม่ต้องไปออนซ่อนเขาหรอกคนเขาเฮ็ดจังไดมันได้จังซั่น
ไอ้บ่ได้เปิดอยู่เนาะไอ้บ่ได้เปิดเครื่องนั่นเนาะ หมายถึงเฟซอะ มาถึงปีนี้ไอ้เดียวอยู่เนาะ
ที่ติดตามบอยเพราะชอบวิธีการคลีป และวิธีธรรมชาติไม่ต้องปรุงแต่งขอบพระคุณครับผมก็คือเก่าเหมือนเดิม ใช้ชีวิตแบบเดิมมันไม่รู้ตัวหรอกว่าตัวเองอยู่สถานะไหนเพราะเราไม่ได้ไปคิดตรงนั้น มันก็แค่แบบใช้ชีวิตแบบการทำมาหากินไปเรื่อยๆในแต่ละวันทำให้มันดีให้มันผ่าน พ้นวันไปเรื่อยๆแต่มันมีหลายๆช่วงที่เขามีความทะเยอทะยานจนเกินไปคือผมเป็นคนที่ชอบทำอะไรเกินตัว คือชอบทำอะไรเกินตัวหมายถึงบางทีอยากลงทุนอยากทำอะไรแล้วทีนี้ไม่ดูตัวเองแล้วมันก็หนักอันสมัยก่อนนะครับ แต่ก่อนเนี่ยถ้าก่อนสิมาตั้งวงของตัวเอง แต่พอเรามาอยู่ระเบียบมันก็มีทุนมีห้อนมีอย่างแบบหมุนได้เราก็เป็นคนชอบลงทุนชอบค้าขายชอบทำมาหากินผมก็ทำทุกอย่างทำร้านซักผ้าหยอดเหรียญทำร้านอะไรนะเฮ็ดร้านอาหารตามสั่งผมก็เฮ็ดมาแล้วเปิดร้านเช่าชุดเช่ารองเท้านี่ผมก็ทำมาแล้วนะจริงๆผมไม่ได้เล่าให้ทุกคนฟัง นะครับ ที่เป็นกิจการของตัวเองแต่ก่อนก็คือไปรับจ้างนะไปเย็บหมอนเย็บ สาดเย็บเสื่อเย็บอะไรนี่ก็คือไปรับจ้างแต่ว่าพอมาเป็นกิจการของตัวเองคือเปิดร้านซักผ้าหยอดเหรียญ ทำร้านอาหารตามสั่งนะครับแล้วก็มาทำร้านเช่าชุดเช่าอะไรนี่ก็เคยทำมาก่อนนะ น้องๆที่อยู่ใน แวดวงเนี่ยเขาก็จะค่อนข้างรู้จักสารคามกาฬสินธุ์อะไรประมาณนี้ครับ แต่ผมก็จะถ้าเวลาที่เราทำอะไรที่มันเกินตัวมันก็จะหนัก แล้วก็มันก็จะมีหลายๆช่วงที่เรามีความรู้สึกว่าคือผมที่แน่ๆผมเป็นคนบ่เปรียบใครร้อยทั้ง100%เลยผมเป็นคนไม่เอาเปรียบใครแล้วก็ทำมาหากินยืนด้วยลำแข้งของตัวเองนี่มาตลอด แล้วทีนี้มันก็จะมีบางช่วงที่เราแบบบางทีตามใจคนอื่น